สำหรับใครที่กำลังมองหาหรือเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมก็จะขอแนะนำร้านเติม FIFA Point Inblackm Termgame นะครับยืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า 500,000 คนนะครับเปิดให้บริการมาแล้ว 10 ปีปลอดภัยมีใบเสร็จมีรับประกันเต็มจำนวนไม่เคยทิ้งลูกค้ารับผิดชอบทุกเคสครับราคาถูกปลอดภัยไม่โดนแบนด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มีแอดนำหน้า Inblackm Termgame นะครับ โอเคครับอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง DETPIM77 นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวและวิธีการเล่นแผน 4-2-4 นะครับ แผนนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการบุก แล้วก็สร้างสรรค์เกม การทำเกม การเปิดโหม่งหรือต่อบอลก็ได้นะครับ การขึ้นเกมของแผนนี้นะครับ ก็คือเราต้องคอยถ่ายบอลให้ LW กับ RW หรือว่าศูนย์หน้าตัวคู่นะครับ ให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อจะเล่นเกมรุกนะครับ ส่วน กองกลาง 2 ตัว ผม แนะนำให้เสียบอลยากๆนะครับ ห้ามเสียบอลนะ ถ้ากองกลางเราครองบอลอยู่อะห้ามเสียบอลหรือว่าโดนตัดบอลกลางสนามนะครับ ไม่งั้นมันจะโดนสวนกลับแบบ แล้วก็อาจจะเสียประตูนะครับ เพราะว่าเราไม่มีCDM นะครับ แผนนี้กองกลางก็ ผมแนะนำก็คือเอา CDM มายืนสักคนหนึ่งก็ได้ ให้มันเป็น work rate เป็นกลางนะ กลางแล้วก็สูง แล้วก็อีกตัวหนึ่งให้เป็นสูงสูงไปเลยนะครับ จะได้แบบว่าขึ้นแค่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งก็คอย ไม่ต้องขึ้นสูงมากอะไรอย่างเงี้ย พวกโมดิกอะไรพวกนี้ครับ ไม่ต้องให้มันขึ้นสูงมากสักตัวหนึ่งนะครับ มันจะได้ไม่แผนเราจะได้แบบว่า ชะลอเกมรุกของคู่ต่อสู้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นสูงๆเนี่ยมันขึ้นคู่เลยนะครับ มันขึ้นคู่ ถ้าเกิดเราพลาดนี่คือเราจะโดนสวนกลับแบบค่อนข้างโอกาสเสียประตูประมาณ 70-80% เลยนะครับ แผนนี้ก็สามารถเล่นต่อบอลได้นะครับ เราสามารถเล่นสร้างสามเหลี่ยม แล้วก็ของเกม แล้วก็ จะใช้ลูกสูตรตักไปเป็นปีกซ้ายก็ได้นะครับ หรือว่าจะลากไปแล้วก็เปิดโหม่งก็ได้ แผนนี้ก็ความหลากหลายก็คือเกมรุกน่าจะเด่นๆเรื่องของเกมรุกซะมากกว่านะครับ เกมรับก็ผมให้ 50-60% นะครับ มันก็ไม่ได้รับแน่นมากนะครับ แต่มันก็แลกมาด้วยเกมรุกที่มีคุณภาพนะครับ เราสามารถ เลือกที่จะส่งหรือว่าจะเล่นเปิดโหม่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะต่อบอลทำชิ่งก็ได้นะครับ มันเป็นแผนที่เกมบุกค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ แต่มันไม่สนุกตอนเราโดนสวนกลับหรือเสียประตูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูการลงแรงในแผนนี้กันเลยครับ ไปดูครับ
Tá na conta da EA Sports.
โอเคครับ เกมแรกครับ
Já falamos ao vivo em definitivo do palco do jogo.
เราก็จะเล่นในเรื่องของ เปิดโหม่ง
A bola já vai rolar.
บ้างแล้วก็ทำชิ่ง วัน ทูแล้วก็
A narração é comigo, Gustavo Villani. Ao meu lado, Caio Ribeiro, craque de bola nos comentários.
แทงทะลุช่องอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ อย่าพยายามเสียบอล แดนกลางนะครับ
É Austin
CM เราห้ามเสียบอลเด็ดขาดนะครับ
e Swansea.
มันจะมีโอกาสแบบเสีย ประตูนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะ
Eu espero que tanto os técnicos quanto os jogadores
ครับ ตอนนี้เราก็ทำ ชิ่งแล้วก็ต่อบอล
venham querendo proporcionar um bom espetáculo.
ขึ้นไปง่ายๆครับเนี่ยนักเตะเรามันจะกระจายเป็นแนวเลยนะครับ เป็นแนวนอนเลยครับ เราสามารถเลือกที่จะส่งได้เลยนะเห็นไหม
Gullit. Bellingham.
เราครองไว้ไหนเราก็มีตัวส่งครับเห็นไหมเพราะว่า
Divide, fica com a
แดนหน้าเรามันมี4 ตัวนะโอ้โหจังหวะนี้ก็จ่ายเสียนะครับ
Tá impedido, subiu a bandeira.
แดนหน้าเรามันจะมี4ตัวให้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวากลางหน้าอะไรเนี่ยมันมีให้จ่ายหมดเลยครับแค่เราอย่าพยายามให้กองกลางเรามันเสียบอลนะครับ ถ้าเกิดเรามันเสียบอลปุ๊บเกมรุกเราจะชะงักทันทีนะครับ นี่ครับจังหวะนี้เขาก็บุกมาครับเขาก็จ่ายพลาดครับโอเค นี่ผมแค่บอกครับกองกลาง2ตัวเราคือห้ามเสียบอลนะนี่คือต้องจ่ายไวเลยนะครับนี่เห็นแล้วก็ให้เลยครับเราเ
Gullit. Dá para soltar a bola, ele tem opção.
ห็นยังไงเราก็ให้เลยนะ นี่แล้วก็ไปเปิดหม่งมั่งจังหวะนี้ผม
Kylian Mbappé.
กดยิงเดี๋ยวก่อนนะจริงๆมันน่าพักอกแล้วก็ ลากไปนิดนึงแล้วก็ยิงได้เลยครับจังหวะนี้รีบไปหน่อยครับ
Defendeu Emiliano Martinez.
โอเคได้เตะมุมครับแล้วก็เปิดไปโค้งๆครับมงไม่
Corta o cruzamento, mas não afasta o perigo.
ได้ครับ โอเคจังหวะนี้เขาได้สวนกลับเนี่ยเห็นปะจังหวะสวนกลับคือเขามาเลยนะครับคือนักเตะเรามันจะหายอ่ะเจอคานโตน่าด้วยเรียบร้อยนะผมว่าน่าจะเรียบร้อยนะครับวิ่งตามไม่ทันหรอกคานโต
Eric Cantona.
น่า
E é para passar à frente.
เบียดไม่ลงด้วย เนี่ยดูดินะโดนสวนทีเดียวตุ้มเดียวหายนะแผนนี้ มันกองกลางมันจะน้อยนะ
Sai o primeiro gol do jogo, 1 a 0.
ครับ นี่เห็นปะ ยิ่งเป็นเตะมุมนี่ตัวรับเรายิ่งน้อยเข้าไปใหญ่น่าจะเหลือ2ตัวครับโอเคครับเวลายังเหลืออยู่ครับไม่เป็นไรครับเพิ่งจะ20 นาทีเองนะครับตอนนี้เราก็หาช่องครับนี่เราก็ถ่ายไปถ่ายมานะครับเดี๋ยวมันจะมีช่องให้เรายิงประตูหรือตัวผู้เล่นเราว่างนะครับ
Eu confirmo o placar 1 a 0. Bellingham.
เห็นปะ
Eles tocam a bola, tentam o espaço, a defesa fechada.
นี่ ครับโห ล้ำ หน้าอีก จะจ่ายให้จาซินโยนะเมื่อกี้
Impedimento marcado, a condição dela não era boa.
ไม่โดนเปเล่อีกเนี่ย เปเล่มันล้ำหน้าอยู่แล้วเดี๋ยวมันจ่ายให้เฉยเลย โฟเลอร์มันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแทนที่จะจ่ายให้จาเมื่อกี้ผมตั้งใจจะจ่ายให้จาซินโยนะทุกคน กดบุกเลยครับไม่ให้เขาจ่ายสั้นๆนะเราค่อยกดสมดุลนะครับ โอเคจังหวะนี้เขาโยนยาวมานี่เราเคลียร์ได้สวยนี่ครับได้บุกแล้วเราได้บุกแล้วนี่มันจะว่างนะไปเอ็มบัปเป้ไปโล่งอยู่โล่งอยู่
Bellingham. Afasta a bola. Mbappé recebe.
ล็อกกันมาที
Boa chance para empatar.
จ่าย ไม่ได้วะ ยิง สลับเฉยเลย
Houve um desvio, escanteio confirmado.
จะจ่ายนะเมื่อกี้มันโดนเขาบังนิดเดียวเอง โอเคเราได้เตะมุมครับหัวมงคมๆสักลูกนึงตีเสมอนี่อ่ะ
Desviou na defesa, ela sai para escanteio.
ได้ไหม โอเคได้เตะมุมอีกลูกครับ จังหวะนี้เราจิ้มไปที่โตโมริครับโตโมริโขกนี่ไงของจริงยังไงล่ะโตโมริมันวิ่งเบียดมาหม่งเลยตีกอล์ฟไปหนึ่งทีนี่
Tudo igual no placar.
โอเค จังหวะ นี้ก็เราก็
Tá aí o replay, jogada de lado, a bola é levantada na área.
นี่ครับ ตัวไหนว่าง เราก็จิ้มไปเลยครับเดี๋ยวมันก็หม่งเข้า
O companheiro estava ligado no lance e testou firme para o fundo do gol.
มั่วๆของมันเองนะ มันไม่มีสูตรอะไรนะเดี๋ยวมันก็ห ม่ง ของมันเองครับลูกอะไรพวกนี้ ครับ
O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1 a 1.
โอเค จังหวะนี้เราก็ ตีเสมอครับนี่ครับก็จะไล่คู่นะ พยายามเอาปีกไล่บ้างครับเอาปีกแล้วก็ให้ปีกมันวิ่งลงมาบ้างนะครับมันตำแหน่งปีกเราจะได้ไม่ว่างนะครับ โอเคจังหวะนี้เขาได้ครับ
Mohamed Salah.
ไปดิ ไล่2คนนะเราจะนี่จิ้ม สวยซัมบ็อกต้า
Tira, sem falta.
ก็จ่ายไวเลยครับทำชิ่งไวนะเนี่ยมันจะว่างครับปุ๊บเปเล่ตอกหนึ่งทีไปหลุด
Pelé.
ยังไงก็หลุดครับเปเล่ตอกลูก
Para fazer, para desempatar.
นี้ล็อกมาอีกที แล้วก็ยิงนี่ง่ายๆเลยครับเป็นไง เนี่ยมันจะเป็นลูกแบบพวกทำชิ่งอะไรพวกนี้มันจะหลุดง่ายนะครับถ้าเจอพวกแผนอะไรพวก เนี้ย 4-3-3 4-2-2 อะไรพวกเนี้ย
Aproveitou bem demais o espaço que teve. Iniciou a arrancada, viu que dava e foi carregando a bola até marcar um golaço.
นี่ครับมันจะ ทำชิ่งแล้วเตะ มันจะมีช่อง ว่างให้จ่ายเยอะนะครับ Linda jogada individual.
โอเคครับ จังหวะนี้เขาก็ได้ขึงบอลนะนี่จังหวะนี้เรา
2-1 no placar e a bola volta a rolar.
ก็คุมพื้นที่ครับ ผมแนะนำให้กดถ้าเกิดเราเสมออยู่หรือว่านำอยู่ให้ กดเกมตั้งรับไว้นะมันจะได้นักเตะจะได้ไม่ต้องขึ้นสูงนะครับนี่ครับแล้วก็
Chega, só na bola.
skill หลุดไหมวอ เฟอร์เลอร์
Segue com a bola no ataque.
ล็อกหนึ่งทีสวยจ่ายมาสั้นๆเวเล่ยอกอย่างนี้เรียบร้อยดีล็อกมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ
Quero ver!
3-1 นะแป๊บเดียวแป๊บเดียว2ประตูนะผมบอกเกมรุกมันเดือดครับ
Mais um!
เกมรุกค่อนข้างเถื่อนนะครับ
Aumenta uma diferença no placar para 2 gols.
มัน ตัวจ่ายมันเยอะครับเพราะว่าเรามีแผงแดนหน้า
Estão jogando para matar o jogo.
4ตัวมันค้ำข้างหน้านะมันจะค้ำข้างหน้าไว้เลยครับ โอเค ครับครึ่งแรกเราก็กดไป 3-1 นะ
Tá aí, final do primeiro tempo. Vamos para o intervalo.
จากที่โดนนำนะเอาคืนที
Daqui a pouquinho tem toda a segunda etapa.
เดียว 3 ลูกเนี้ย นี่คือข้อดีของแผนนี้นะครับก็คือเกมรุกมัน
Apita o árbitro, a bola começa a rolar.
ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะมันกันค่อนข้างยากนะใครเจอก็กัน
Vamos para o segundo tempo.
Bora pro jogo.
ค่อนข้าง กันยากเหมือนกันนะผมเจอคนเล่นแผนนี้ก็กันยากครับเดี๋ยวตักข้ามฟากบ้างเดี๋ยวเปิดมงบ้างอะไรเงี้ยมัน
Vinícius Júnior.
ทำให้กันค่อนข้างยากนะแต่ผมไม่ได้ใช้นักเตะตัวใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นนักเตะคู่หน้าแบบพลิ้วๆอะไรพวกนี้ผมชอบใช้
Boa bola por cima.
นักเตะพลิ้วๆครับ
Ela sai desviada.
ไม่ค่อยแบบว่าเปิดมุงนะครับนานๆทีจะเปิดมุงนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ
Escanteio.
จังหวะนี้เขาเปิดมานี่โขกทิ้งไว้ก่อนได้ไหมตัวนี้ชนไหม ชนไหมสวยชน
Dividida precisa, a bola é dele.
สวยหลุดไหมหลุดไหมหลุดอีกแล้วเปเล่ ไปตอกทีโอ้โหไม่ได้ว่ะตอกเข้าทางเขานะครับเวเนซิอุสนะครับ
Cara a cara para fazer.
ถ้าเกิดตอกแล้วมันฉีกแล้วนักเตะชะงักกันหลุดเลยนะ
Hakimi.
นี่เห็นไหมกลางมันจะโล่งนะ
Salah.
มันจะทำให้เขาทำชิ่งได้ง่ายครับ
Eric Cantona.
นี่วันนี้เขาจ่ายมาโอเคถ้าเจอคนเก่งๆเนี่ยผมว่าหลุด
Interceptação precisa, precisa.
เขาจ่ายแล้วเขาคลองบึนขึงอย่างเงี้ยเพราะว่ากองกลางเรามันจะไม่ลงมาช่วยนะครับเราต้องบังคับนะเห็นไหมเนี่ยกองกลางเรายังเดิน
Divide só a bola, desarma.
ดูเบลลิงแฮมยังเดินต๊อกๆอยู่ตรงนั้นเลย นี่คือข้อเสียของเกมรับนะครับ
Atenção, tem alteração em campo.
แผนนี้ครับ ก็คือ CM มัน CM เรามันจะไม่ค่อยแบบลงมาช่วยนะครับนอกจากเราจะบังคับให้มันมาช่วยนะครับมาช่วยเกมรับอะไรพวกนี้ จังหวะนี้เราก็โดนดักทางหมดเลยเปิดไปเลยครับ โผล่ไหมโอเคได้ถ่ายมาจันโยไม่หลุดนะทุกคน
Aparece bem a defesa, corta.
โอเคจังหวะนี้ยังคุกคิกมั่วอยู่ครับโอเคได้เขาจ่ายมั่วนะครับ บูโน่ครับ นี่ครับแล้วก็ยัดกลางมาใหม่ครับนี่พยายามให้บอล
Ele vai para o ataque, tem opções.
ถึงศูนย์หน้ากับกองกลางนะครับนี่ครับนี่ทำจิ้งไปปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยนะจ่าย 1-2 หลอก ยิงอะไรเงี้ย
E eles perdem a posse de bola no ataque.
โอเคได้ไหมได้ไหม คุกคิก อยู่แล้วก็ยิงเนี่ยลูกมั่วครับ
Boa chance para o gol.
บอลโน้มโด่ง <laughs> นี่เห็นไหม มันจะกันเกมรับ ค่อนข้างยากนะถ้าเกิดเราเป็นคนบุกแล้วเล่นแผน 4-2-4 อ่ะนักเตะทีมเรามันเต็มไปหมดอะครับ
Que isso? Que voleio que ele acertou!
แต่มันถ้าเกิดเราพลาดเราก็โดนสวนกลับโอเคจังหวะนี้เขาก็
Golaço! Alô, Bebeto! Alô, Zidane! Ele pegou a bola do jeito que ela veio na cara dela, chicotada a bola pro fundo do gol.
เรียบร้อย ครับยอมรับชะตากรรม ความพ่ายแพ้นะ โอ เค โดนไป 4 ลูกก็แป๊บเดียวครับ
E é tão bonito quando você pega assim, de voleio, de primeira, golaço.
จากที่เขานำก่อนนะ เจอยิงทีเดียว 4 ลูกรวดครับ โอเคครับ เราเดี๋ยวผมก็จะตัดไปเกม2เลยนะครับ
โอเคครับเราก็ตัดมาเกม2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เขาก็ออกนะผมก็ขี้เกียจไอ้นี่ละให้เล่นให้ดูแล้วผมอยากเล่นแบบ
Boa noite para você ligado na tela da EA Sports.
สุ่มเจอคนมากกว่าไม่ อยากเล่นกับบอทนะครับ โอเคครับนี่ก็
Daqui a pouco, bola rolando.
เกม2ครับเดี๋ยวเราก็เช็คแผนเขาก่อนนะครับว่าเขามาแผนไหนนะครับ
Eu, Guga Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro.
นี่เราก็มา แผนแบบว่า เกมลุก กองหน้ารถถังกอง หลังรถไถครับบุกแบบ
Eu sou o Gustavo Villani, tenho aqui comigo o amigo, craque nos comentários, Caioba, Caio Ribeiro.
เต็มสูบครับ เขามา แผน 4-1-2-1-2 แบบเป็นปีกนะครับ โอเคแผนนี้ค่อนข้างสวนกลับค่อนข้าง ดีนะมัน
Juntos, a gente promete não escapar nada do nosso microfone e da nossa lente.
มีศูนย์หน้า คู่แล้วก็กองกลางตัวรุกด้วยอะไรเงี้ยมันทำชิ่ง
É Austin
ไวครับ โอเคจังหวะนี้เรา ก็ขึงครับขึงแล้วก็จ่าย
e Real Madrid.
กัน
Vamos esperar uma boa partida de futebol, disputada na bola e sem confusão.
เห็น แล้วจ่ายอย่างนี้เลยครับเล่นแล้วก็เห็นแล้วก็จ่าย ไม่ต้องไป ครองบอลเยอะครับเนี่ยโอ้โหได้ฟาวล์ดีกรรมการ เสื้อส้มมันชอบเป่ามั่วกันนะครับ
Falta nele.
โอเคครับเนี่ยเราก็แค่อย่าพยายามเสียบอลตรงกลางครับเน้นย้ำเลยครับก็
Hakimi.
คือ CM เราห้ามเสีย
O time vai girando a bola, de pé em pé.
บอลเลยครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะโดนตัดโยงที่ไม่ได้ว่ะ
Chegou pro gol. Rouba a bola, evita a finalização e fica com ela.
ก็คือแผน หลักสำคัญของแผนนี้คือ CM นะก็คือห้ามเสียบอลเด็ดขาดครับก็คือ CM เรานี่เน้นไว้ในเรื่องของการ จ่ายบอลแล้วก็ตัดเกมนะครับนี่
Preciso, antecipa bem e fica com a bola dominada.
จังหวะนี้สวย จริงๆเอา CDM คู่ก็มายืนก็ได้นะที่แบบว่าไม่ต้องบุกอ่ะเป็นกลางๆมายืนก็ได้นะผมว่าแผนนี้นะอาจจะแน่นขึ้นนิดนึงนะ แบบว่าที่เป็นแบบว่า work rate เป็นกลางแล้วเกมรับเป็นสูงอะไรครับผมว่าน่าจะดีนะครับโอเคจังหวะนี้เขาโยนมานี่
Baku com ela.
สวยเราเคลียร์ได้ครับ
Corta a zaga, chega bem no lance.
เราเก็บบอลได้แล้วก็เนี่ยเห็นแล้วก็ให้เนี่ยครับเราเห็นใครแล้วก็ให้เลยครับ เนี่ยให้กันง่ายๆครับแล้วก็ทำชิ่งไปเรื่อยครับ
Pelé com a bola. Mbappé.
โอเคจังหวะนี้โยกไม่ทันครับ
Não conseguem ficar com a bola dominada.
โอเค เนี่ยพอโดนตัดปุ๊บมันจะมีโอกาสสวนกลับนะครับเนี่ยเขาก็ขึงม้วนไปม้วนมาครับเราก็ดักครับ มาดิเราก็ไล่คนหนึ่งดีกว่าดักคนหนึ่งนี่อ่ะนี่ไงช้าเหรอโอเคเราได้สวน
Vem com a bola no pé.
หลุดซ้ายหลุดไปเอ็มบัปเป้
No mano a mano para fazer.
อย่างนี้หลุดต้องเรียบร้อยนะ ครับ
A zaga fica atenta.
ต้องเรียบร้อยอยู่แล้วลูกนี้ยิงเน่งๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับเอ็มบัปเป้ครับ
Mbappé! Gol!
นี่ไงเห็นว่าเราตัด บอลได้ปุ๊บเราได้สวนทำชิ่งไวแล้วมันพอมันทำชิ่งหลุดอย่างเงี้ย
Para abrir o placar do jogo!
มัน โอกาสได้ประตูค่อนข้างสูงนะเพ
O chute foi de média distância, mas ele fuzilou o goleiro.
ราะว่าแนวรุกเรามันยังไม่ลงมานะครับ
Não deu tempo dele reagir.
ผมว่าถ้าใคร เล่นชอบเล่นแผนเนี้ย
No replay, a gente vê como ele pega bem na bola.
ผมว่าไปหา ซื้อ
Que pancada!
กองกลางที่เป็น work rate เป็นกลางหรือว่าเอา
Eu confirmo o placar 1-0.
CDM 2 ตัวมายืนก็ได้นะแบบว่าเราก็เน้นเพราะว่า CDM แผนนี้มันไม่แทบจะไม่ค่อย
Bola cruzada, corta, mas não tira, tem perigo ainda.
ได้ช่วยเรื่องเกมรุกนะแทบจะไม่ได้เล่นเกมรุกเลยแค่คอยตัดบอลกับจ่ายบอลเฉยๆครับ จริงๆเอา CDM มายืนก็ได้นะค
Foi esperto, se antecipou bem e cortou.
ู่กันเลยครับ แบบไม่ให้มันเติมเกมรุกอะครับผมว่าน่าจะ work นะ ไม่ต้องเอา CM แบบธรรมชาติมายืนเลยเอาตัวรับ2ตัวมายืนเลยดีกว่าอะไรเงี้ยผมว่าแผนนี้ค่อนข้าง
Ele vai descendo com opção.
work นะมันจะอาจจะทำให้กลางเราแน่นขึ้นนิดนึงนะ
Recebe Baku. Perde a posse.
มันจะไม่ค่อยเติมนะครับกลางเราก็จะไม่ค่อยโล่งอุ้ยหลุดอีกแล้ว นะ
Sobe a placa.
สวนทีหลุดเงี้ย
Mais 2 minutos.
ดูแนวรุกเราเดี๋ยวมันขึ้นมาที4ตัวนะครับนี่เอฟเโยงที มาดิ
Para mandar para o gol.
มาดิโฟเลอร์นี่หว่าโอเคโฟเลอร์โยกโมคิวเอ็มบัปเป้เนี่ยสวย จำผิดนะครับ หัวมันก็ไม่เหมือนกันนะคิดว่าเอ็มบัปเป้เมื่อกี้ จริงๆไอ้โฟเลอร์นะครับนี่โยก
São dois de vantagem agora no placar.
สวยเลยมะ เนี่ยจริงๆเอา CM แผนนี้เอาเป็นผมว่าเอา CDM มายืน
EA Sports informa
ใคร เล่นแผนนี้อยู่อะขายเลยครับ CM อะ
2-0 no placar.
เอา CDM มายืนอย่างเดียวครับ เพราะว่ามันผมว่าถ้าเกิดเราไม่เสียบอลแดนกลางนะ
Tá aí, apito final da primeira etapa.
แบบยากแบบง่ายๆนะครับ
Sobe a placa, dois atletas de uma vez só.
มันจะมีโอกาสแบบเล่นเกมรุกค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือ ผมก็เล่นมาหลายเกมแล้วก็เลยสังเกตก็เลยมาเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับ ก็คือเอา CM ไว้ จ่ายบอลอย่างเดียวครับ
Saída de bola do Real Madrid.
เห็นแล้วก็จ่ายครับ ไม่ต้องครอง บอลนานนะไอ้กองกลางคู่เราอะ
Começa o segundo tempo.
โอเคจังหวะนี้เขาก็บุกนี่ไงโอ้โหนอนกอดกันแล้วครับเรียบร้อย
Foi falta, a bola é deles.
กรรมการเป่า
Segue com eles, o árbitro dá a vantagem.
โอ้โหยังไม่ลุกอีกเอาลุกแล้ว <laughs> อยู่ดีก็ลงไปนอนกอดกันเฉย
Abriram a caixa de ferramenta. Desta vez é falta sem vantagem.
โอเค จังหวะนี้แล้วเขาก็โยนมาครับ แล้วก็ห ม่งสั้นๆครับ
O corte é meia bomba, veio do cruzamento, segue o perigo.
นี่ ได้สวนอีกแล้วไป เปเล่เปเล่อีกแล้วอย่างเงี้ยแนวรุกเรามันวิ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยหลุดเป็นแผงเลยครับ เราสวนกลับโอเคไปเปเล่จังหวะ
Pelé.
นี้ยกให้
É só fazer.
เอ็มบัปเป้โอ้โหไม่สวยนะยกลูกนี้ไม่ค่อยดีเลย
Defendeu, atenção, olha a sobra.
ครับ น่าได้ประตูนะลูกเนี้ยโอ้โหไปทำส้มหล่นเฉยเลยลูกนี้จริงๆก็ยิงเองก็ได้ครับ จริงๆน่ายิงเองมากกว่านะเมื่อกี้
Leu bem na jogada, intercepta a bola.
โอเคจังหวะนี้เราตัดบอลได้ครับนี่ถ้าเกิดเราเสียบอลแล้วก็เนี่ยจะโดนตัดบอลนะครับ ก็คือแนะนำให้จ่ายบอลไวๆครับอย่าให้เสียบอลครับโฟเลอร์นี่โฟเลอร์ผิวครับโฟเลอร์
Vem Pelé. Pra fazer!
นี่โยกทีโอ้โหไม่ผ่านวะโยก ที
Carrega, dá até pra bater.
หลุดอีกแล้วโฟเลอร์ของจริงนะโฟเลอร์ของจริงแม่งแข็งที่หาย นี่แต่หัวแดงก่ำแล้วนะครับ ตัว นี้คือค่อนข้าง
Pode dar o doblete pra
เก่งนะ แต่มันเลี้ยงบอลนานๆไม่ค่อยดีนะผมว่า
ele!
แต่ถ้าเกิดไป
Que pancada!
skill แล้วก็ไถเงี้ยมันค่อน
Como ele pegou bem nessa bola!
ข้างดื้อครับ มันไม่ค่อยล้มนะ ครับ
Golaço, sem chance pro goleiro.
มันค่อน ข้างที่จะดื้อ แบบล้มค่อนข้างยากอะผมก็เปลี่ยนนะยูเซลงมาครับ
Tá ficando feio, 3-0.
เปลี่ยนไม่กี่ตำแหน่งนะ แค่ปีกกับกลางครับ เพราะว่าแบ็คเรามันไม่เติมอยู่แล้วครับพวกแบ็คซ้ายแบ็คขวาเรามันไม่ เติมอยู่แล้วนะ
Muda tudo, faz a inversão para outro lado.
แผนนี้ก็คือแบ็คซ้ายแบ็คขวาเรามันจะไม่เติมเลยครับ
Eric Cantona.
แทบจะไม่เติมเลยเนี่ยมันแทบจะไม่เหนื่อยนะแต่เล่นแผนอื่นเนี่ยแบ็คผมเนี่ยหัวแดงก่ำ นะ
Retoma na área.
ตอนที่ผมเล่น แผน 4-3 4-3-2-1 อะไรเงี้ยแบ็คซ้ายแบ็คขวานี่หัวแดงก่ำหมดนะครับพอเล่นแผนนี้นะ
Boa, boa para a defesa. Desce sem marcação.
มีแค่กลางแล้วก็ LW ที่หัวแดงนะครับเนี่ยเห็นไหมหัวแดงเอ็มบัปเป้นี่ไงยิงเต็มตะข่ายแล้วตะข่ายแทบขาดนะลูกยิงลูกเนี้ย
Segue o perigo.
ยิงอย่างแรงอ่ะเอ็มบัปเป้ครับ
Tá com moral, faz o segundo no jogo.
เนี่ย ทำชิ่งกันง่ายๆนะหลุดเลยแล้วก็ยิงนะ แผนนี้ไม่ค่อยยากนะ ครับเล่น
A defesa não chega, ele resolve sozinho, que é o talento individual, Caio Ribeiro.
แค่เรา คุมกองกลางเราดีๆครับ เราต้อง หัวใจของแผนนี้ก็คือกองกลางนะ
Exatamente, talento e personalidade, que golaço.
ถ้ากองกลาง เราแข็งแกร่งแล้วก็เสียบอลยากก็คือ เราก็เล่นได้สบายครับ เนี่ยจังหวะนี้เราก็เห็นว่ามันจะกองกลางเราต้องมีสำรองกองกลางไว้นะ
Não perca a conta, goleada, 4-0.
กับปีกที่เราขึ้นเกมบ่อยๆครับ จังหวะนี้เขาโยนมาเรียบร้อยเจอโฟลเลอร์เขานะครับ ต้องยอมครับลูก นี้
Mas agora é tarde, vamos combinar, na prática é impossível virar o jogo.
ซาก้ามันโยกมาทีหลุดเลยนะ โอ้โหปาดกับโตมินี้ผมก็หัวแดงกลับหรือเปล่าเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ
4 a 1 no placar, bola em jogo.
แล้วก็นี่ครับ เคาะกันสั้นๆเนี่ยไวๆเห็นแล้วให้เห็นแล้วให้ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดใครเล่นสายเปิดหม่งก็เล่นได้ นะฮะลาก
A bola gira de um lado para o outro, eles buscam um buraco na defesa.
ไปแล้วก็เปิดหม่งแต่ผมชอบเจาะ นะผมชอบเจาะกลางครับเนี่ยโยกไปดิยูซิบิโอโยกชิงยิงติด
Quero ver!
ส่วนใหญ่เขาก็จะคิดว่าผมเปิดบางทีผมก็เปิดนะผมจะไม่ค่อยเปิดหม่งประมาณ น้อยมากครับเกมหนึ่งก็ประมาณ4ไม่เกิน
Vem Eusébio.
4-5 ครั้งนะเวลาจะลากเปิดห ม่งนอกจากจะเจอคู่ต่อสู้ที่
Baku com ela.
เล่นเกมแพ็ค เกมรับแบบแน่นแน่นๆแบบว่าเราเจาะกลางไม่ได้ครับ
Teremos mais 2 minutos de acréscimo.
ก็จะเปิดหม่งเข้าไปนะครับ
O passe é cortado, tentava o Real Madrid.
โอเคตอนนี้เราก็จ่ายเนี่ยเห็นไหมเราก็เห็นแล้วก็ให้ประมาณนี้ครับ
Tá aí, o apito final para comemorar a vitória em casa.
มีอะไรก็คอม เมนต์สอบถามได้นะใครที่แบบชื่นชอบแผนนี้อยู่แล้วครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ
Bela atuação, Vilani, com muita eficiência lá na frente.
สำหรับคนที่แบบชอบสายแบบต่อบอลเคาะบอลทำชิ่งอะไรอย่าง
A recompensa foi esse placar folgado aí.
เงี้ยก็เล่นจะ เล่นประมาณนี้นะครับ โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ